ผู้หญิงคนนี้โดนสตอล์กเกอร์บุกมาแทงถึงห้อง ดับอนาถคาโรงแรม แนะนำหนังแทงกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของเคสที่หนีผัวมานอนโรงแรม เธอเนี่ยมองไปที่หน้าต่างและพบว่าเขาอะกำลังจ้องมองมาที่ห้องของเธออยู่ เธอก็โทรไปหาเอสเธอร์เพื่อนของเธอแต่ก็ไม่รับสาย เลยฝากข้อความไว้บอกให้โทรกลับให้เร็วที่สุด เพราะมันเจอกูแล้วค่ะ มันจะเล่นกูแล้วไง เมื่อเธอเดินไปดูที่หน้าต่างอีกครั้ง มันก็หายไปแล้ว จากนั้นเนี่ยโทรศัพท์ของเธอเนี่ยก็ดังขึ้นเอสเธอร์เพื่อนของเธอก็โทรมา เคทก็บอกว่าเธอเนี่ยปิดโทรศัพท์ตามที่เอสเธอร์บอกแล้ว แล้วก็หนีผัวมาเช่าโรงแรมอยู่ แต่จู่ๆข้อความในโทรศัพท์ก็เด้งขึ้น เธอก็บอกว่าเธอปิดเครื่องไปแล้วนี่ มันก็พิมพ์มาว่าการแฮ็กมือถือเนี่ยมันง่ายมาก เรื่องกล้วยๆมึงไม่ควรวางโทรศัพท์ไว้ที่บ้านอีโง่ แล้วมันก็ส่งรูปที่เธอเดินเข้าโรงแรม เธอกลัวมาก เพื่อนก็บอกให้เธอใจเย็น เดี๋ยวฉันกำลังจะไปหา อยู่ที่ห้องไว้แล้วเธอจะปลอดภัย เมื่อวางโทรศัพท์ก็มีเสียงเคาะประตูดังมาก ปรากฏว่าเป็นเอสเธอร์เพื่อนเธอ เมื่อเพื่อนเธอเดินเข้ามาเนี่ย เคทก็คิดได้ว่าทำไมเพื่อนมาถึงเร็วจัง แล้วเธอก็ไม่ได้บอกเลขห้องด้วย จากนั้นเอสเธอร์ก็ควักของแหลมๆออกมาจากเสื้อ ก่อนที่จะแทงไปที่ตับไตไส้พุงของเธอ สาเหตุที่เธอทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเธอรู้เรื่องเคทกับจอห์น และจอห์นจะเป็นรายต่อไปที่เธอจะไปจัดการ ไม่เล่นทั้งครอบครัวตัวฉัน อูอีอีอาถ้าใครไม่อยากโดนคำสาปก็พิมพ์มาว่าไม่รับคำสาปและส่งต่อคลิปนี้ให้อีกสิบคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ